รวม best fashion ของช่วงนี้ที่ซื้อมาแล้วใช้บ่อยไม่ผิดหวังฮัลโหลสวัสดีค่ะ จิ๊บนะคะ เวลาซื้อเสื้อผ้าออนไลน์ก็จะมีหลาย ๆ รอบนะคะ ที่เราซื้อมาแล้วก็ต้องลุ้นว่าใส่ออกมาแล้วจะสวยไหม แต่ไอเทมแฟชั่นที่จิ๊บรวบรวมมาวันนี้นะคะ เป็นตัวที่จิ๊บรู้สึกว่าคุ้มค่าใส่สวยได้ใส่บ่อย คือปกติในช่องเราก็จะไม่ค่อยได้แนะนำอะไรที่เป็นสายแฟชั่นเท่าไหร่นะคะ แล้วตัวจิ๊บเองก็ไม่ได้เป็นคนที่แต่งตัวแบบแฟชั่นจ๋า เราจะชอบใส่แนวอะไรที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะคะ สบาย ๆ แล้วก็ใช้ได้บ่อยใช้ได้ซ้ำๆวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ไอเทมต่างๆนะคะ ที่จิ๊บรู้สึกว่าซื้อมาแล้วเราแฮปปี้มาก ถ้าอยากรู้มีตัวไหนบ้างก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ let's go ตัวแรกเลยนะคะทุกคนคือตัวที่จิ๊บใส่อยู่ตอนนี้ เป็นเสื้อที่ดีไซน์เก๋มาก แล้วใส่ออกมาจิ๊บรู้สึกว่ามันเน้นทรวดทรงองค์เอวได้แบบกำลังพอดีอะเขาจะมีลูกเล่นตรงนี้นะคะ คือจะเป็นเชือกสายยาวๆอย่างนี้เลย แล้วก็สามารถผูกเป็นโบ หรือว่าจะผูกเป็นแบบเงื่อนอะไรก็ได้ แล้วพอเป็นดีไซน์อย่างเงี้ยค่ะจิ๊บรู้สึกว่าทำให้ช่วงไหล่ของเราดูสวยขึ้นด้วย ผ้าตัวนี้นะคะ เขาจะมีความแบบ stretchy ยืดได้ จะ contour ไปกับรูปร่างของเราได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ เป็นตัวจิ๊บรู้สึกว่าใส่ไปเที่ยวเล่นก็ได้ใส่ไปกินข้าวก็ได้นะคะ แล้วส่วนตัวจิ๊บรู้สึกว่ามันแบบเป็นลายที่เหมือนกับมีความเป็นผ้าแบบไทยๆนิดนึงปะตัวต่อมานะคะจะเป็นเสื้อตัวนี้จาก Maison Keeps เขาจะเป็นเสื้อซิปสองทางนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใส่อะเราสามารถปรับได้ว่าเราอยากจะแหวกหรือว่าอยากจะปกปิดมากแค่ไหน จิ๊บเลยรู้สึกว่าเป็นเสื้อที่ค่อนข้าง versatile นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสไตล์ของเราได้ แล้วตัวเนี้ยเป็นเสื้อที่ไม่ร้อนด้วยค่ะทุกคน จิ๊บเป็นคนที่เหงื่อแตกง่าย เหงื่อออกง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาจิ๊บเลือกเสื้อผ้าจิ๊บต้องเอาตัวที่รู้สึกว่าพอเราใส่ไปแล้วอะมันจะไม่เหงื่อออกมากเกินไป มันจะไม่ได้รู้สึกแบบร้อนอบอ้าวมากเกินไปนะคะ แล้วจิ๊บชอบของ Maison ตรงที่แบบลายโลโก้เขาแบบดูน่ารักมากอะทุกคน ทรงสวยมากนะคะ ใส่กับกางเกงใส่กับกระโปรงได้หมด เป็นเสื้อที่จิ๊บแบบใส่บ่อยมากๆ ยิ่งโดยเฉพาะเวลาเราไปเที่ยวเราไม่รู้แบบจะเอาตัวอะไรใส่ไปนะคะ เราจะเอาตัวนี้ใส่ไปเพราะว่าพับแล้วก็แบบเรื่องการยับกันเยอะอะไรทั้งเนี้ยไม่ค่อยมีปัญหา แล้วก็เป็นตัวที่ lightweight ด้วยนะคะ ทุกคนไม่ได้แบบกินพื้นที่ในกระเป๋าอะไรมากเกินไป ตัวเนี้ยใส่สวยมากใส่สบายมากจิ๊บใส่บ่อยมากๆ นอกจากเสื้อที่แบบใส่เล่นดูแลง่ายยับยากอะไรพวกนี้ที่จิ๊บชอบแล้วอะอีกอย่างหนึ่งที่จิ๊บชอบมากๆและรู้สึกว่าทุกคนควรจะมีติดตู้นะคะ คือพวก basic piece อย่างเช่นแบบเสื้อยืดกางเกงอะไรพวกเนี้ยที่แบบเป็นสีแบบ basic basic สามารถหยิบมาใส่หยิบมา mix match ง่ายนะคะ เสื้อยืดอะมันเป็นอะไรที่จิ๊บรู้สึกว่าหาใส่สวยยากนะทุกคน หลาย ๆ ครั้งอะทรงมันจะไม่สวยบ้าง เนื้อผ้ามันจะไม่ใช่แบบสไตล์ที่เราชอบบ้างนะคะ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่จิ๊บรู้สึกว่ามันเป๊ะทุกข้อเลย เป็นเสื้อที่จิ๊บสามารถใส่ไปในแบบอากาศที่แบบหนาวๆและในอากาศที่แบบร้อนๆอย่างประเทศไทยได้นะคะ เห็นความแบบ stretchy ปะเป็นเนื้อผ้าที่แบบยืดแล้วก็ใส่สบายมากนะคะ ส่วนตัวจิ๊บนะจิ๊บรู้สึกว่าเขาไม่ใช่ผ้าที่แบบบางเกินไปหนาเกินไป คือมันกำลังพอดีมากๆ ยับยากมาก พับยังไงในกระเป๋าเดินทาง พอเปิดมาเราแบบสะบัดสะบัดเขาหน่อยนึง มันก็สวยแล้วมันไม่ต้องรีดอะและถ้าเพื่อนๆสังเกตตรงแขนของเขานะคะอะตัวเนี้ยเขาจะมีความแบบเห็นปะเฉียงอย่างนี้นะคะ แล้วเวลาใส่อะจะรู้สึกว่าเป็นเสื้อที่ทำให้เราแบบดูแขนแบบเรียว <laughs> แขนเรียวเพรียวบางมากๆนะคะ ตรงเอวอะเขาก็เก็บด้วยเหมือนกันทุกคน แต่เขาเก็บในเวอร์ชั่นที่แบบเราไม่รู้สึกว่าอึดอัดไม่รู้สึกว่าแน่นเกินไปนะคะจะมีเสื้อรุ่นนี้ของร้านนี้นะคะ แบบทุกสีที่เขามีอะทุกคน แล้วจิ๊บเป็นคนที่ปกติอะเราจะไม่ซื้ออะไรซ้ำๆแต่ว่าถ้าสมมติจิ๊บชอบอะจิ๊บก็จะเก็บไปเลยอะสีดำสีขาวสีเทาก็จัดไปเลยจ้ะต่อให้เจออากาศร้อนแค่ไหนเหงื่อออกแค่ไหนนะคะเขาแบบ ไม่ได้ดูเป็นรอยเหงื่อทุกคนเวลาเราจับคู่เขาใส่กับกางเกงหน่อยนึง เพิ่ม accessory หน่อยนึงอะค่ะ เขาให้ลุคที่แบบดูเรียบง่ายแต่ดูดีมากๆ ตัวต่อมานะคะเป็นเสื้อ cardigan ค่ะทุกคนจากแบรนด์ KINDARARE นะคะ ตัวนี้จะเป็น cardigan นะคะที่เขาจะมีปักโลโก้อย่างนี้ น่ารักมาก คือเป็นโลโก้ที่แบบทำให้มันดูแบบดูดีขึ้นมามากๆนะคะ แล้วก็ตรงแขนเสื้อเนี่ยเขาก็จะมีแบบจับจีจับจีเป็นแบบ smock อย่างนี้ทุกคน เนื้อผ้าอะไรก็โอเค แล้วก็อย่างที่บอกจิ๊บเป็นคนชอบเสื้อผ้าที่เวลาเราใส่ไปเดินทางใส่ไปเที่ยวอะไรพวกนี้เราไม่ต้องมาคอยกังวลว่ามันจะยับง่ายไหมมันจะต้องรีดไหมมันจะดูแลยากหรือเปล่านะคะจิ๊บรู้สึกว่า it's such a basic piece ที่เราสามารถใส่เข้าไปแล้วก็ elevate ทุกลุคที่เรามีได้นะคะ แบบน่ารักมากๆ และอย่างนึงจิ๊บชอบทำอะคือจิ๊บจะชอบใส่เขาผูก อย่างนี้นะคะ ดูเหมือนกับ casual หน่อยนึง แต่ว่าดูมีอะไรดูมีลูกเล่นดูมี layers ซึ่งจิ๊บรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้ outfit ของเราอะดูน่าสนใจมากขึ้น อย่างที่จิ๊บจิตของตัวนี้คือจิ๊บรู้สึกว่าสำหรับจิ๊บอะแขนมันสั้นนิดนึงเวลาใส่อะเราก็จะแบบรู้สึกว่าเต๋อๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้อะเป็นตัวที่จิ๊บเรียกว่าเป็นเสื้อกันตายของจิ๊บสำหรับการใส่ไปทำงานค่ะทุกคน เป็นเสื้อเชิ้ตที่มีความแบบ oversize นิดๆนะคะ มาจากแบรนด์ Maison Keeps เหมือนกัน เป็นแบรนด์ที่จิ๊บรู้สึกว่าเขาทำเสื้อได้แบบถูกจริตเรามากอะนี่คือ detail ของแขนเสื้อเขานะคะอ่ะหันด้านนี้น่าจะเห็นชัดกว่า เห็นความแบบ layer ตรงนี้ปะเป็นอะไรที่แบบเล็กมาก แต่พอเราใส่แล้วอะเราจะรู้สึกว่าเสื้อผ้าตัวเนี้ยคือได้รับการออกแบบมาอย่างดี จิ๊บจะชอบใส่แบบผ้าผ้าพับแขนนะคะ หรือไม่ถ้าใส่แบบแขนยาวก็ยังสวย เพราะอย่างที่บอกอะตรงเนี้ยเขาจะมีลูกเล่นที่ทำให้มันดูมีอะไรพิเศษนะคะ เป็นโลโก้อะไรอย่างนี้นะคะ มีกระเป๋าอย่างนี้ตรงนี้ด้วย และอาจจะด้วยความที่แบบทรงของเขาค่ะ มันจะมีความแบบ oversize นิดๆนะคะ จิ๊บเลยรู้สึกว่าเขาไม่ได้แบบร้อนเกินไปทุกคน แล้วก็ต่อให้ร้อนมันก็แบบจะแห้งเร็วนะคะ คือเพื่อนๆเข้าใจไหมแบบสไตล์คนที่แบบเหงื่อออกง่ายๆ ร้อนง่ายๆนะคะ บางครั้งอะตรงจั๊กแร้อะทุกคนมันชอบแบบเป็นรอยนะคะ จิ๊บก็เลยจะชอบใส่อะไรที่แบบมันมีความแบบโปร่งๆ สบายๆตัวหน่อยนึงนะคะ เอาจริงๆนะพวกนั้นมันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่จิ๊บรู้สึกว่ามันสำคัญมากกับเรื่องของความมั่นใจของเราอะแล้วตัวเนี้ยเป็นเสื้อ oversize นะคะที่ใส่กับพวกสูทโคร่งๆก็ยังสวยทุกคน คือหลาย ๆ ครั้งเวลาเราแต่งอะไรที่แบบมันมีความโคร่งโคร่งทับโคร่งโคร่งอะไรพวกเนี้ยมันมากไปมันเยอะไปมันทำให้ตัวอาจจะดูตันๆนะคะ แต่ว่าเสื้อตัวเนี้ยอาจจะเป็นวิธีที่เขาแบบ contour กับร่างกายของเราหรือแบบเนื้อผ้าอะไรของเขาที่แบบเรารู้สึกว่าพอเขาใส่กับสูทใส่กับอะไรพวกเนี้ยต่อให้เรา layer ยังไงนะคะเขาก็ยังเป็นทรงที่สวยแล้วก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเราดูตัน ตัวต่อมานะคะจะเป็นตัวแจ็คเก็ตค่ะทุกคนก็ข้างในก็จะบุเป็นผ้าเป็นเหมือนกับผ้าซาตินปะเอาจริงๆจิ๊บไม่ได้เก่งพวกเรื่องแบบ material ของเสื้อผ้านะทุกคน จิ๊บก็จะอธิบายได้แค่ความรู้สึกเวลาจิ๊บใส่นะคะ ตัวเนี้ยด้วยความที่เขาเป็นอย่างนี้ มันก็เลยจะใส่สบายนะคะ จะมีน้ำหนักหน่อยนึง แต่จะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตที่จิ๊บจะชอบใช้เวลาไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ เขาเป็นสีแบบน้ำตาลอมเทานะคะ ที่มันเข้าได้กับทุกลุคเข้าได้กับทุกสถานที่เข้าได้กับทุกแบบฉากอะทุกคน คือถ้าใส่ประเทศไทยอะ absolutely ว่ามันร้อนนะคะ จิ๊บก็เลยจะแนะนำว่าตัวนี้เอาไปใส่ต่างประเทศดีกว่า แต่อาจจะให้ดู detail เหมือนกัน เพราะเราเป็นคนชอบ detail เป็นสามเหลี่ยมนะคะ อะไรเล็กๆ น้อยๆ อย่างนี้ กระเป๋าด้วยทุกคน กระเป๋าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก โดยเฉพาะคนที่ชอบเดินทาง ต้องมีอะไรแบบจุกจิกจุกจิกแบบให้ใส่ของนะคะ การที่เรามีแบบ extra กระเป๋าอยู่บนตัวเนี่ย มันดีมาก แล้วตัวเนี้ยเขาก็จะเป็นแบบจัมด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่อะมันจะไม่ดูโคร่งเกินไป ถึงแม้ลักษณะของเขาอะมันจะเป็นเหมือนตัวที่แบบ oversize มากๆนะ แต่ด้วยความที่เขาแบบปุ๊บเราก็จะดูแบบ อย่างนี้นะคะ เขาจะเป็นแบบปิดแบบกระดุมนะคะทุกคน แล้วก็มีเป็นซิปข้างในด้วย เพราะฉะนั้น you ก็สามารถเปิดหรือว่าใส่แค่ซิปหรือว่าติดกระดุมก็ได้ แล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างทนทานด้วยค่ะ ตัวนี้ผ่านกับจิ๊บมาหลายทริปมากแล้ว ต่อให้เขาแบบโดนขย้ำขยุ่มอะไรยังไงนะคะ ยังโอเค material เขาก็ยังดีเหมือนเดิม แต่แจ็คเก็ตหนังตัวนี้มันจะมีข้อหนึ่งนะคะ ที่จิ๊บแบบอยากเตือนเพื่อนๆไว้ก่อน แล้วก็เป็นข้อที่จิ๊บเพิ่งรู้หลังจากได้ลองมาใส่จริงๆ ตรง shoulder ของเขาค่ะไหล่ของเขาอ่ะมันจะมีความเหมือนกว้าง คือด้วยความที่ทรงของมันเป็นสไตล์เนี้ยเนาะ เวลาเพื่อนๆที่ใช้พวกกระเป๋าแบบสะพายไหล่อะทุกคน แล้วสายมันอาจจะเส้นเล็กอะไรพวกนี้มันชอบเลื่อนหล่น เน้นเอากระเป๋าที่อาจจะเป็นกระเป๋าสะพายไปเลย หรือว่าอาจจะเป็นกระเป๋าที่แบบสายหนาๆ ขึ้นอยู่แล้วแต่กับไหล่ของเราด้วยมั้ง ตัวต่อมานะคะเป็นเดรสตัวเก่งของจิ๊บจาก Uniqlo เขาดูธรรมดามากทุกคน ไม่เหมือนกับ Uniqlo ทั่วไปนะคะ คือตัวเนี้ยไม่มี pockets ไม่มีกระเป๋าด้วย แต่ว่ามันดีมากตรงที่ material ของเขาค่ะทุกคน จิ๊บรู้สึกว่าสามารถใส่แบบขึ้นเครื่อง หรือว่าใส่แบบลุยๆอะไรก็ได้เหมือนกันนะ ในเวอร์ชันที่แบบเป็นเดรสนะคะ เพราะว่าเขาแบบไม่ยับเลยทุกคน ต่อให้เราขยุ่มขย่ำอะไรของเขายังไงนะคะ เขาก็ยังดูดี ด้วยความที่เขามีความยืดอย่างเงี้ยเขาเลยใส่สบายมากๆ เป็นตัวที่แบบใส่ขึ้นเครื่องบินนานๆ หลายชั่วโมงได้ โดยที่เรารู้สึกใช้งานง่ายทุกคนเข้าใจปะแล้วเวลาเข้าห้องนงห้องน้ำอะไรพวกเนี้ยมันเป็นกระโปรงอ่ะมันเข้าห้องน้ำง่ายอยู่แล้ว เหมือนจะหนานะ แต่ว่ามันไม่ร้อนนะทุกคน และอีกอย่างที่เดรสตัวนี้ทำได้ดีมากนะคะ คือเขา contour รูปร่างของเราได้ดีมากทุกคน คือบอกตรงๆว่าจิ๊บเองก็ไม่ใช่แบบเป็นคนที่หุ่นผอมเพรียวอะไรมากขนาดนั้นนะคะ แต่พอใส่เดรสตัวนี้ทีไรคือเพื่อนๆจะชมมากว่าแบบหุย you แบบทำไมดูหุ่นดีจังเลย มันคือเดรสตัวนี้ทุกคน มันคือเดรสตัวนี้นะคะ จิ๊บแนะนำให้ซื้อสีดำ สามารถใส่ไปไหนก็ได้ทุกคน งานราษฎร์งานหลวงงานอะไรก็ได้หมดนะคะ ยกเว้นงานแต่ง ยกเว้นงานแต่ง แล้วเวลาแบบสมมติว่าเราจับมาใส่สูท จับมาใส่กับแจ็คเก็ต จับมาใส่กับคาร์ดิแกน หรือว่าใส่ accessory เพิ่มเติมให้เขาค่ะ มันจะดูมีความดูดีขึ้นมาก มัน versatile มากๆทุกคน เพื่อนๆจะได้ยินจิ๊บพูดคำนี้บ่อย เพราะว่าจิ๊บแบบเป็นคนที่ชอบซื้ออะไรแล้ว แล้วก็จะพยายามแบบ mix and match เราไม่ได้อยากจะพยายามซื้ออะไรเยอะเพิ่ม เข้าใจปะเราสามารถใส่เขาได้บ่อยๆ ใส่เขาได้นานๆ แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะเป็นตัวเก่งของเราในหลายๆ occasion อ่ะเราพูดถึงเรื่อง tops ไปแล้วนะคะ เราขอมาพูดถึงเรื่อง bottom ส่วนล่างบ้างดีกว่า ตัวแรกที่แบบทุกคนเป็นสิ่งที่จิ๊บรู้สึกว่าจิ๊บคิดไม่ผิดเลยนะคะ ที่ซื้อมาแล้วก็ราคาดีมากๆ ถ้าจิ๊บจำไม่ผิดคือราคาแบบหลัก สามร้อย กว่าบาทนะคะ เป็นกางเกงขายาวนะคะ ที่ทรงสวยมากราคาน่ารัก แต่ว่าพอใส่ไปทำงานแล้วอะดูดีมากจริงๆทุกคนทำทรงมาดีมากๆนะคะจิ๊บเก็บพวกสีของเขาเยอะมาก เป็นกางเกงที่มีกระเป๋าแล้วกระเป๋าลึกด้วยนะทุกคน คือเป็นตัวที่แบบเวลาใส่พวกมือถือใส่อะไรพวกเนี้ยมันใช้งานได้จริง เป็นกางเกงที่ทำให้ใส่แล้วดูมีเอว คือตรงเอวเขาอะจะมีความแบบเก็บเอวให้เราตรงจากสะโพกลงไปอะค่ะเขาจะมีความแบบปล่อยๆ very forgiving คือต่อให้เรากินข้าวจนพุงป่องนะคะ ก็ยังเป็นกางเกงที่ใส่แล้วดูดี แล้วก็ความยาวของเขาค่ะทุกคนเป็นความยาวที่จิ๊บชอบมากๆ คือจิ๊บอาจจะเป็นคนที่แบบช่วงขาค่อนข้างยาวถ้าเทียบกับช่วงตัวนะคะ หลาย ๆ ตัวที่จิ๊บซื้อมามันชอบเต๋อทุกคน คือมันใส่แล้วมันจะอยู่แบบตำแหน่งที่ใส่กับรองเท้ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่ตัวนี้เป็นกางเกงที่เขาคลุมได้แบบกำลังพอดีกำลัง perfect นะคะ เก็บมาหลายสีมากๆนะคะ ใส่สบายแล้วบอกไว้ก่อนว่ากางเกงเขาก็จะมีความแบบผ้าจะเป็นขุยได้นะคะ แล้วก็ตอนที่จิ๊บซื้อมามันจะมีแบบด้ายหลุดๆอะไรบ้าง แล้วก็แค่แบบเออตัดแล้วก็ดูแลอะไรให้เขาดีๆนะคะสำหรับจิ๊บอะถ้าเทียบกับเรื่องของราคาเรื่องของทรงที่จิ๊บชอบมากๆ เรื่องของพอใส่แล้วแบบมันดูดีมันเข้ากับ outfit อื่นๆง่ายค่ะ จิ๊บรู้สึกว่ามันโอเคอะมันดีมากๆเลย แล้วจิ๊บก็เก็บหลายสีมากๆ อย่างเดียวของกางเกงตัวนี้นะคะ คือจิ๊บเพิ่งเห็นว่าตอนนี้เขาแบบเริ่มจะขายเป็นทรงใหม่แล้วทุกคนคล้ายๆกับทรงเก่าเนี่ยเขาน่าจะเริ่มแบบของหมดไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากเก็บรีบเก็บนะคะ ทุกคนเป็นกางเกงที่จิ๊บรู้สึกว่าสามารถเอาไปใส่เที่ยวต่างประเทศได้เหมือนกัน เขาไม่ได้ยับง่ายอะทุกคน พอเราแบบปัดๆอะไรนิดนึงหรือว่าพับเขาให้มันดีหน่อยนึงอะค่ะ พวกเรื่องรอยยับอะไรพวกเนี้ยโอเคมากจริงๆสำหรับคนที่อยากหากางเกงใส่ไปทำงานนะคะ ตัวนี้คือแบบเป็น perfect solution เป็น perfect answer เลย เขาใส่สบายอะทุกคน แล้วเข้าใจปะแบบสมมติว่าเวลาเราทำงานอยู่เครียดๆอะ the last thing you want to think about ก็คือเรื่องของการที่แบบเฮ้ยเสื้อหรือว่ากางเกงของเรามันคับมันแน่นมันทำให้เรารู้สึกแบบไม่สบายตัวในที่ทำงานนะคะจิ๊บเป็นคนที่ให้ความสำคัญมากๆกับการที่อยากจะได้เสื้อผ้าที่รู้สึกว่าใส่สบายทั้งวัน และแน่นอนว่าใส่สบายทั้งวันในที่นี้ของจิ๊บก็คือต้องใส่ขึ้นเครื่องได้ทุกคน ถ้าจิ๊บจะต้องนั่งเครื่องบินสมมติว่าสิบหก ชั่วโมง สิบแปด ชั่วโมง whatever ชั่วโมงอะอย่างน้อยจะต้องเป็นตัวที่จิ๊บพร้อมจะใส่ขึ้นเครื่อง และตัวเนี้ยในเวอร์ชันสีดำนะคะ เป็นตัวที่จิ๊บใส่ขึ้นเครื่องบ่อยมาก เป็นตัวที่ทรงสวยใส่สบายนอนแบบไม่รู้สึกแน่นพุงอะทุกคน อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นกางเกงยีนส์ที่แบบเฮ้ยใส่สบายอีกแล้วแบบบรามาก เป็นตัวที่แบบใส่สบายมาก และเป็นตัวที่จิ๊บแบบอยากจะเก็บทุกสีเลยนะคะ จิ๊บแบบเคยเอาตัวเนี้ยโชว์ไปในแบบ short clips ไปแล้วนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนมากมาเมนว่าพี่จิ๊บคะซื้อรุ่นนี้เหมือนกันแบบซื้อรุ่นนี้เหมือนกันเก็บรุ่นนี้เยอะมาก เขาเป็นรุ่นที่แบบใส่สบายจริงๆทุกคนเป็นกางเกงที่ใส่สบายมาก มันจะมีความแบบเป็นขาที่มีความแบบ flare นิดๆนะคะ พอใส่แล้วจะดูขาเพรียวเรียวยาวนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่แบบเขาไม่ได้รัดพุงไม่ได้รัดหน้าท้องเกินไปทุกคน ใครที่เป็นสายแบบกินแซ่บกินจุนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่แบบ work มากๆ ทรงของเขาอะมันทำให้เรารู้สึกว่าใส่สบายได้ทั้งวัน แน่นอนว่าตัวนี้เป็นตัวที่จิ๊บใส่ขึ้นเครื่องได้เหมือนกันนะคะ ปกติอะจิ๊บจะเป็นคนที่แบบไม่อยากใส่จีนส์ขึ้นเครื่องเลยเพราะจิ๊บรู้สึกว่ามันจะแน่นท้องแน่นพุงแล้วแบบโหบนเครื่องอะเราจะรู้สึกว่าตัวเรามีความบวมๆเป็นพิเศษนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่จิ๊บยังใส่ได้รู้สึกสบายพุงมากๆแล้วจีนส์มันก็เป็นอะไรที่แบบ basic ปะเป็นอะไรที่จิ๊บรู้สึกว่าทุกคนต้องมีจีนส์ ตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ จะเป็นกางเกงขาสั้นค่ะทุกคน เป็นกางเกงขาสั้นที่ดูดีมาก น่ารักมากจริงๆ คือ เพื่อนๆเห็นทรงของขาเขาที่มันจะมีความแบบยุบอย่างนี้ไหมเวลาอะไรที่มันมีความเฉียงเฉียงตัดแบบ ฟุบอย่างเงี้ยมันจะทำให้ดูแบบเรียวยาวเพรียวนะคะ เหมือนกับเสื้อตัวนั้นที่แขนก็อย่างนี้เหมือนกันตัวนี้ก็ขาฟุบอย่างนี้เหมือนกันนะคะจิ๊บรู้สึกว่ามันเป็นดีไซน์ที่แบบเล็กๆน้อยๆแต่ว่าพอแบรนด์ทำอ่ะมันทำให้เห็นถึงความแตกต่างมากๆนะเวลาคนใส่อ่ะและแน่นอนนะคะว่าต้องมีกระเป๋า I'm a fan of pockets นะคะแล้วสิ่งที่จิ๊บชอบของตัวนี้คือกางเกงเขาอะจะมีความจับจีบอย่างนี้นะคะ ข้างหลังก็จะมีตรงนี้ด้วยเป็นจีบๆเหมือนกันนะคะ ดูมีลูกเล่นมันดูมีอะไรนะคะ คือจิ๊บเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใส่ accessories อะไรเท่าไหร่ โดยเฉพาะแบบพวกอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเราทำกิจกรรมแล้วมันจะแบบไปเกี่ยวไปติดหรืออะไรพวกนี้นะคะ เข็มขัดสำหรับจิ๊บอะเลยเป็นอะไรที่สำคัญมาก ตัวที่ทำให้ outfit อะมันดูมีอะไรมากขึ้น โดยโดยที่ไม่ได้ไปเกาะแกะอะไรกับการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะ จิ๊บก็เลยชอบมากเวลาแบบเป็นกางเกงที่แบบมีหูให้ใส่เข็มขัด เป็นอีก layer หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใส่อะมันไม่ได้บางเลยทุกคน เป็นขาสั้นที่ใส่แล้วรู้สึกขาเรียว แล้วถ้าจิ๊บจำไม่ผิดอะคือเขามีหลายสีให้เลือกด้วยนะคะ แล้วสีที่เขาเลือกมาจิ๊บรู้สึกว่าเป็นสีที่แบบ match กับอะไรก็ได้หมดเลย คือแบบน่ารักมาก Last but not least นะคะ ตัวสุดท้ายที่จิ๊บรู้สึกว่าแบบเอาจริงๆปะ out of all the things ที่จิ๊บแบบแนะนำมาวันนี้ อะไรที่มันจะ versatile ที่สุดและเพื่อนๆ หลายๆ คนน่าจะมีประโยชน์จากเขามากๆนะคะ เข็มขัดที่แบบ basic อย่างนี้ทุกคน ตัวนี้ถ้าจิ๊บจำไม่ผิดนะ ราคาแบบ เจ็ดสิบ บาทมั้งหรือคือหลักสิบอะเป็นเข็มขัดที่จิ๊บใช้มานานแล้วนะคะ ใช้ไปทุกทริปเอาจริงๆนะพูดตรงๆ ตอนนี้จิ๊บมีเข็มขัดอยู่เส้นเดียวทุกคน ก็คือเส้นนี้เลยเป็นสีดำแล้วก็โลหะของเขาสีทองอย่างนี้เลย ตัวนี้จิ๊บใช้มานานแล้วนะคะข่วนเขินอะไรคือแบบโอเคมากๆ เนี่ยคือให้ดูใกล้ๆนะคะ เขาซื้อมายังไงเขาก็ยังเป็นอย่างนั้นนะไม่ได้มีรอยลอกรอยอะไรเลยนะคะ จาก outfit ที่ดูธรรมดาธรรมดานะคะ แค่ใส่ตัวนี้เข้าไป มันจะดูมีความ elevate มันจะดูมีความแบบ look put together มากๆ แล้วจิ๊บว่าเป็นคนที่เวลาซื้อของอะจิ๊บแบบอยากซื้อมาเพื่อใช้จริงๆอะจิ๊บจะไม่ค่อยชอบซื้ออะไรที่เรารู้สึกว่าซื้อมาแล้ว เขาจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องมานั่งใช้แบบโอ้ไม่กล้าจับไม่กล้าวางเธอไว้ตรงไหนเลยอะไรพวกเนี้ยจิ๊บชอบอะไรที่มันแบบสมบุกสมบันจริงๆ ใช้งานได้จริงๆ พอเนี้ยเขาราคาแค่เนี้ยทุกคนจิ๊บเลยรู้สึกว่ามันใช้งานด้วยความสบายใจมากๆ ทั้งหมดเนี้ยก็คือ best fashion item ของช่วงนี้นะคะ ที่จิ๊บรู้สึกว่าซื้อมาแล้วคุ้มเราได้ใช้บ่อยมากแล้วใส่แล้วก็ดูดีด้วย ก็ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าคลิปนี้ได้ให้ประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจะไม่พลาดเวลาจิ๊บอัปโหลดวิดีโอต่อไปค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย